สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยชั่วคราวนะครับ ด้านล่างก็คือถนนประชาธิปก อดีตพื้นที่ตรงนี้ก็เรียกกันว่าวงเวียนเล็ก รถก็จะมุ่งหน้าข้ามไปทางสะพานพุทธ แล้วก็สะพานพระปกเกล้าเพื่อเข้าไปยังเขตพระนคร ด้านขวาก็จะเป็นอนุสรณ์สถานงานสมโภชร้อยปี แล้วก็เป็นถนนสมเด็จเจ้าพระยา คลิปนี้ผมจะพามาชมสถานีสะพานพุทธยอดฟ้า ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ส่วนต่อขยาย เตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก มีข่าวแจ้งมาจากเพจโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกแจ้งปิดเบี่ยงการจราจรฝั่งขาออก บริเวณทางลงสะพานพระปกเกล้าถึงอนุสรณ์สถานงานสมโภชร้อยปี และปรับทิศทางการจราจรบริเวณทางขึ้นสะพานพุทธจากขาเข้าเป็นขาออก เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับงานขุดเจาะอุโมงค์สถานีสะพานพุทธเริ่มวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการจัดการจราจร สอง รูปแบบดังนี้ แบบที่ หนึ่ง วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มถึง สี่โมงเย็นของวันถัดไป และวันเสาร์วันอาทิตย์ตลอดวัน ฝั่งขาออกสามารถสัญจรได้ สอง ช่องจราจร และฝั่งขาเข้าสามารถสัญจรได้ตามปกติ แบบที่สอง จะเริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ถึงศุกร์เริ่มปิดเบี่ยง สี่โมงเย็นจนไปถึง หนึ่งทุ่ม โดยปิดช่องทางฝั่งขาเข้าจากแยกบ้านแขกขึ้นสู่สะพานพุทธ และปรับทิศทางการสัญจร บริเวณทางขึ้นสะพานพุทธจากขาเข้าเป็นขาออก ฝั่งขาออกสัญจรได้สามช่องจราจร และฝั่งขาเข้าให้ใช้สะพานพระปกเกล้าแทน ผู้รับจ้างก็คือกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม อาร์ ที ผู้รับจ้างออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่ง รวมถึงสถานีใต้ดินในสัญญาที่สาม ก็คือช่วงผ่านฟ้าจนไปถึงสะพานพุทธ เป็นสถานีแรกของฝั่งธนบุรี หลังจากลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยามาแล้ว มีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง อยู่บริเวณบ้านพักอาศัย ใกล้สะพานลอยข้ามถนน ฝั่งขาออกก็จะมีบันไดธรรมดา และบันไดเลื่อน ทางขึ้นลงที่สอง อยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ที่พักอาศัย หัวมุมแยกบ้านแขก ฝั่งขาออก ก็จะมีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน และลิฟต์โดยสาร ทางขึ้นลงที่สาม บริเวณอาคารพาณิชย์ ใกล้สี่แยกบ้านแขกฝั่งขาเข้า มีบันไดธรรมดาบันไดเลื่อนและลิฟต์โดยสารทางขึ้นลงที่สี่อยู่บริเวณอาคารพาณิชย์ใกล้สะพานลอยข้ามถนนฝั่งขาเข้า มีบันไดธรรมดา บันไดเลื่อน กรุงเทพมหานคร ก็มีแผนก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีทอง บริเวณใกล้ถนนประชาธิปก เพื่อจะได้เชื่อมต่อกับสถานีสะพานพุทธของรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่าสายสีม่วงใต้ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพเปิดเผยว่า จำเป็นต้องพับโครงการก่อสร้างสถานีประชาธิปกไปก่อน เนื่องจากปริมาณผู้โดยสารน้อยกว่าที่คาดการไว้ สำหรับการเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีทอง เมื่อผู้โดยสารต้องการเปลี่ยนขบวนจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่สถานีสะพานพุทธ ก็จะต้องเดินขึ้นมายังระดับพื้นดินก่อน โดยมีหลังคาคลุมหลังจากนั้นจึงเดินไปยังสถานีของรถไฟฟ้าสายสีทองได้ ด้านซ้ายตรงเครื่องจักรนะครับ ที่มีสังกะสีอยู่ตรงนั้นจะเป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่ง ตรงข้ามกัน ด้านขวาของผมบริเวณแถวถัดจาก สะพานลอยเก่านะครับที่ถูกรื้อไปนะ ตรงรถเหลืองๆจอดอยู่นะครับตรงนั้นจะเป็นช่องทางเข้าออกที่สี่ อยู่ในด้านฝั่งขาเข้า ตรงนี้ก็เป็นงานปรับปรุงสะพานข้ามคลองสมเด็จเจ้าพระยา งานก่อสร้างก็อยู่ตรง ปากทางถนนอรุณอมรินทร์ จากบริเวณแถวแยกอรุณอมรินทร์วงเวียนเล็กนะ ก็จะขยับมาทางสี่แยกบ้านแขก กำลังมีงานก่อสร้างกำแพงกันดินอยู่ การจราจรตอนนี้ก็วิ่งได้ฝั่งละสองช่องทางนะครับ ฝั่งขาเข้าก็วิ่งได้สองช่องทาง ส่วนในด้านฝั่งขาออก ก็สองช่องทางเหมือนกัน เลยผมไปด้านหน้านะครับก็จะเป็นสี่แยกบ้านแขก ด้านซ้ายก็จะมีช่องทางเข้าออกที่สอง ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นช่องทางเข้าออกที่สามอยู่ตรงบริเวณถนนประชาธิปกซอยหก ก็เป็นบริเวณแถวซอยหกใกล้กับแยกบ้านแขก มีช่องทางเข้าออกนะครับเป็นช่องทางเข้าออกที่สาม เป็นบริเวณสี่แยกบ้านแขกนะครับ ในด้านฝั่งขาออกก็จะมีช่องทางเข้าออกจุดที่สองอยู่ใกล้ๆคลองวัดน้อย รถก็มาติดไฟแดงกันอยู่หนาแน่นนะครับ ทั้งไปและกลับ ทั้งฝั่งที่มาจากพระนคร แล้วก็ฝั่งธนบุรีจะมุ่งหน้าไปฝั่งพระนคร งานก่อสร้างก็จะอยู่ในด้านฝั่งขาเข้า ตอนนี้ก็มาใช้ถนนนะครับ ในด้านฝั่งขาออกแบ่งกัน ฝั่งละสองช่องจราจร จะเห็นว่านะครับในด้านฝั่งขาออกรถจะแยกออกจากกันนะเพราะมีงานก่อสร้างอยู่ตรงกลางนะครับ ก็แบ่งกันอย่างละหนึ่งช่อง แล้วก็มารวมกันบริเวณใกล้ไฟแดง หันหลังกลับไปทางวงเวียนใหญ่ ด้านซ้ายรถมุ่งหน้าไปทางวงเวียนใหญ่ ก็โล่งๆก็จะมีติดบ้างเวลามีไฟแดงแค่นั้น การจราจรก็ยังคล่องตัวตอนนี้ผมมาก็เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะ นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ สถานีสะพานพุทธยอดฟ้า รถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูน ราษฎร์บูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ